สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ record แล้วฮะ ตื่นเต้นฮะ เมื่อกี้นั่งดูตัวอย่างมาแล้ว แล้วก็ดูอันคลิปก่อนหน้านู้นแล้ว แต่ว่าใน Facebook เนี่ยเหมือน Warner เขาจะลบไปไม่รู้เพราะอะไร หรือว่ามันเลยช่วงโปรโมทแล้วมั้งใช่ป่ะมันผ่านไปแล้วเนาะงาน แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมดูซ้ำบ่อยจนผมจำได้แล้ว ผมก็เลย ถ้ามันเปิดคลิป React เนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์ไงผมก็เลยคิดว่าจริงผมรู้สึกว่าผมรู้สึกตั้งแต่ตอนที่ผมเห็นในอันนั้นแล้วที่เป็นอะไรนะ <laughs> ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคน <laughs> ฉันรักแบบรักอะรักอะนะแต่ว่าพอเราแบบดูไปแล้วอะเรารู้สึกว่าแค่ได้รับบทเป็นซูเปอร์แมนบทในตำนานขนาดนี้ ผมก็เป็นเกียรติมากอยู่แล้ว แต่ว่านอกจากที่ได้พากย์เสียงแล้วอะผมไม่นึกว่ามันจะนำสู่โอกาสที่เราจะได้บินไปมะนิลา ไปเจอผู้กำกับในตำนาน ได้เจอเดวิดคอนสเวตได้เจอ cast จริง ๆ และได้ไปสัมภาษณ์กับเขาคุยกับเขาตัวต่อตัวเลยอะครับ เป็นเกียรติมากผมช็อกจริง ๆ แล้วก็ฝากให้ทุกคนไปติดตามมาดูกันที่มะนิลาด้วยนะครับเนี่ยผมก็ลองจองดูแล้วนะ สายการบินมันแน่นไปหมดเลยตั้งแต่คนกำลังจะไปดูกันที่มะนิลาจริงๆ อันนี้คือพลัง support เขาสุดยอดจริงนะ เพราะว่าเขาให้ติดตามไปดูที่มะนิลาเลยนะ ผมพยายามแล้วเดี๋ยว <laughs> ผมคงไม่ได้ไปดูที่มะนิลา คงไปดูแถวคงไปดูแถวรังสิตไม่ก็อยุธยาแทนถ้าอย่างนั้นน่าจะ แต่ก็จะไปให้กำลังใจ แต่ทีนี้ความรู้สึกของการที่เราดูไอตัวอย่างอีกอันหนึ่งฮะ เห็นตัวอย่างมาแล้ว ตัวอย่างที่เป็นเสียงไทย มีเสียงไทยเพิ่มขึ้นมาหลายประโยคนะครับ คนบอกแล้วไม่มีคลิปให้เห็น <laughs> มี ผมดูอยู่ตอนนั้นเป็นเหมือนงานแล้วคลิปที่เขาสัมภาษณ์อันนี้ผมยังไม่ได้เห็น เขาอาจจะเผยแพร่ตอนหนังฉายหรือเปล่าครับ เพราะว่าอาจจะมีคุยถึงเกี่ยวกับเนื้อหาในนั้นบางส่วนหรือเปล่า อันนี้หรือว่าคลิปออกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องไปนั่งดู เพราะว่าผมก็อยากจะติดตามไปถึงมะนิลา แต่ว่ามันนั่นแหละอยากดูเหมือนกัน ที่เห็นล่าสุดก็คือจะเป็นเสียงพากย์ไทยนะครับของซูเปอร์แมน ซึ่งก็ตามที่เราเก็งกันไว้นะว่ายังไงมันก็ต้องเป็นสำเนียงดารา ส่วนถามว่ามันดีหรือมันแย่นี่ผมไม่รู้ฮะมันแล้วแต่คนเลยมั้งฮะอันนี้แต่ถ้าผมเนี่ยผมเสียงพอเป็นเสียงดาราปุ๊บผมชักดิ้นชักงออยู่แล้วผมไม่ไหวเพราะว่าเวลาที่เป็นดาราเนี่ยมันจะเขาเหมือนจะเป็นแบบเป็นการสแกนร่างแบบใน Iron Heart อ่ะพอเป็นดาราปุ๊บเนี่ยมันจะมีสำเนียงที่เป็นสำเนียงเฉพาะตัวของดาราออกมาในตัวละครที่พูดซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องที่200กว่าการไม่ใช่ก็เยอะไปไม่แต่มันเป็นมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับทุกคนเวลาดาราพากย์เขาจะมีสำเนียงดาราฮะที่แบบผมรู้สึกว่าบางคนเขาก็โอเคบางคนเขาไม่โอเคบางเรื่องเขาก็โอเคผมก็เลยไม่รู้รสนิยมตัวเองเลยว่ากูไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะโอเคหรือเปล่า <laughs> ผมก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ผมแค่รู้สึกเหมือนเสียงเขามันไม่เหมาะกับตัวซูเปอร์แมนอยู่แล้วนะมันเป็นเขาเป็นเสียงแบบหนุ่มหล่อวัย teen น่ะแต่ว่าเสียงซูเปอร์แมนมันเป็นแบบผู้ใหญ่ขึ้นมาประมาณนึงแล้วเสียงมันเป็นแบบเสียง เสียงแบบเสียงทุ้มแบบฝรั่งอะนะฮะ แต่อันนี้โอเค Warner เขาก็ไม่ได้โกหกเนาะเขาในแถลงของ Warner ตอนนั้นเขาบอกว่าอะไรนะ ใช้มาตรฐานการ cast จริงๆไม่ได้ไม่ใช่ <laughs> ใช้ อะไรคืออะไรนะเขามีการแบบว่า ลอง cast เสียงแล้วก็ คุณเอมที่เขาพากย์เสียงเนี่ยเขาสามารถพากย์เสียงเป็นทั้งคลาร์กเคนต์นะครับเป็นทั้งซูเปอร์แมนได้โดยที่แบบแยก2ตัวละครนี้ได้อย่างชัดเจนโอ้ก็ชัดเจนจริงๆนะผมรู้สึกว่าเขาพูดตรงทุกอย่างนะชัดจริงๆครับผมชัดชัดมากๆเลยอันนี้คือฟังแล้วแยกได้เลยว่าอันนี้เป็นคลาร์กเคนต์อันนี้เป็นซูเปอร์แมนเพราะว่าถ้าคุณจะฟังเสียงคลาร์กเคนต์คุณก็ลองไปฟังตอนอะไรนะ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักเนี่ยอันนั้นอะคือเสียงคลาร์กเคนต์ส่วนไอ้โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกรู้อันนั้นอะคือเสียงซูเปอร์แมนแม่งคือแบบอันนี้พูดจริงเพราะชัดเจนมากแต่มันชัดไปว่ะ ผมว่ามันจะชัดไปหน่อย ผมไม่ได้ <laughs> ผมรู้สึกไงวะผมรู้สึกแย่นะแต่ผมเข้าใจพวกที่ คอมเมนต์เป็นภาพอันนั้นเพราะว่าภาพแรกที่มันลอยเข้ามาแม่งคืออู้เชคกี้จริงๆว่ะอันนั้นจริงๆผมก็เลยแบบนะก็เข้าใจเลยว่า โชคดีละกัน ไอตรงประโยค โชคดีละกันเนี่ยผมยังทำไม่เหมือนเลยเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันเป็นสิทธิพิเศษสำหรับดาราเลยอะที่มันจะมีสำเนียงดาราที่มันนั่นน่ะไอประโยคโชคดีละกันเนี่ยมันเป็นสำเนียงดาราที่เราอะเลียนแบบได้ยากนะครับ แต่ไอแบบสำเนียงแบบเด็กพากย์อะสำเนียงแบบเด็กพากย์นี่ยังพอได้ไงไออย่างในแฮร์รี่ที่แบบไลกาดอะไรเงี้ยแฮร์รี่อันนี้มันอันนี้มันพอได้แต่สำเนียงดารานี่ ไม่ได้จริงมันยากจริงๆนะครับ แบบช็อกจริงๆแล้วก็ฝากให้ทุกคนไปติดตามมาดูกันที่อยุธยาด้วยนะครับ มัน ลมเกินเลยครับเนี่ยไม่ชอบเสียงเก๊กๆนะฮะมันบอกว่า ผมว่าอาจจะเป็นด้วยความที่เสียงเขามันเป็นวัยรุ่นวัยใส แบบ เหมือนแบบเสียงของ เสียงเขาก็จะเข้มๆเลยนะจริงๆเสียงเขาเข้มแต่เมื่อกี้พอบอกวัยใสผมนึกถึงโฆษณา SF Plus อะที่จะมีแบบน้องๆรูปหล่อ 3-4 คนแล้วทรงผมทรงเดียวกันหมดอะที่เขาจะแสดงซีรีส์อะแบบหล่อใสอะแต่ละคนจะมานะอะไรนะ SF Plus ในบาทนี้รับสิทธิพิเศษมากมายแล้วก็จะมีไอ้น้องคนนึงที่แบบอะไรน่ารักขนาดเนี้ยจะปล่อยให้ดูหนังคนเดียวได้ไง <laughs> SF Plus อะไรนะ เรา plus แล้วคุณ plus ยัง ลมเยอะมากลมหล่อแม่งแบบพุ่งทะลุหน้าจนแบบเคิมตามอ่ะนะผมก็แบบว่ะมันเป็นสำเนียงการพูดแบบวัยรุ่นยุคใหม่แต่ว่า ในกรณีของน้องที่เขาพากย์ซูเปอร์แมนเนี่ยก็จะไม่ได้แบบเป็นหล่อลมเยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ ประมาณแบบลูกครึ่งลูกครึ่งหน่อยอะไรเงี้ยเนาะพอเป็นซูเปอร์แมนทีนี้เขาก็เลยเหมือนต้องแบบว่า ทำให้เสียงมัน ทุ้มเข้มอะไรเงี้ยแต่ผมเลยรู้สึกว่าบางประโยคมันเลยอาจจะดูเป็นการอมเสียงไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ <laughs> แต่มันแค่รู้สึกงั้นมันเหมือนเป็นการเราแบบเก๊กเสียงแล้วอมเสียงแล้วมันดูแบบมันเกินไปหน่อยไหมเหมือนอย่างแบบเราพากย์ตัวละครที่เสียงเรามันไม่ใช่เสียงตัวละครตัวนั้นอยู่แล้วแล้วมันจะต้องดัดเยอะไปหน่อยอะไรอย่างงี้ป่ะผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันเพราะแบบเดี๋ยวไปทำบ่อยเดี๋ยวกลายเป็นดูไปล้อเลียนแต่แค่เราลองทำตามดูไงฮะแบบอะไรนะ เฮ้ยเพื่อน มองทางนี้เนี่ยมันเป็นการเก๊กมันเป็นการเก๊กขนาดนี้เลยมันเป็นการแบบเก่งคออย่างนี้เลยซึ่งเวลาพากย์เขาไม่ทำอย่างนั้นกันนะที่แบบผมเคยไปอบรมมาอะไรเงี้ยเขาจะไม่ทำเสียงอย่างนี้กันเพราะว่าอันนี้มันเป็นเหมือนพากย์เล่นกับเพื่อนน่ะไอ้ที่แบบโอ้สวัสดีครับเนี่ยเขาจะไม่ทำอย่างนี้ไงไอ้การพากย์เนี่ยผมก็เลยว่าอันนี้ด้วยความที่เสียงตัวละคร ตอนเป็นซูเปอร์แมนมันอาจจะต่างจากเสียงของตัวนักพากย์มากไปหรือเปล่าเขาก็เลยเหมือนต้องใช้การทำแบบนั้น ก็มันก็น่าจะต้องมีการกำกับการพากย์อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มัน ไม่รู้ครับลองไปดูในโรงอาจจะดูดีกว่าที่ในตัวอย่างก็ได้นะครับในตัวอย่างมันเป็นอาจจะเป็นอัดสปอตตัวอย่างอีกทีก็ได้ส่วนผมเนี่ย ผมมีปัญหากับ สำเนียงดารามาตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดอยู่แล้วผมเลยรู้สึกว่าไม่ว่าจะดีขนาดไหนผมก็คงมองรู้สึกว่าผมก็คงจะรู้สึกเหมือนว่า แบทแมน <laughs> ไม่มี limit หรือว่าผมก็จะแบบประมาณ <laughs> แกคนเดียวที่เชื่อ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแล้วผมก็คิดว่า feedback ที่ดีที่สุด ของเสียงพากย์ในวันพรุ่งนี้ที่จะไปดูก็น่าจะเป็นก็ตามโซเชียลก็อาจจะเป็นแบบกูไม่แย่นะ คือดีเลยไม่ได้แย่อย่างที่คิดลองเปิดใจลองไปดูก่อนดีเลยนะคือว่าไม่ได้จริงๆคือดีเลย จะเป็นประมาณเนี้ยฮะจะเป็นแบบก็ไม่แย่นะพากย์ยืนยันพากย์ไทยมีแย่ มันประมาณอย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่า มันก็น่าจะประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ เราเห็นมาหลายๆเรื่องแล้วนะครับ เพราะมันถามว่ามันแย่ไหมมันก็คงถ้าในมาตรฐานมันได้มาตรฐานอยู่แล้วล่ะฮะได้มาตรฐานไม่แย่ โดยเฉพาะอย่างว่าถ้าแบบต่างชาติลองฟังแล้วโอ้ไม่แย่เลยจริงๆมันได้อารมณ์ที่แสดงออกมานี่ล้นทะลักหูไอเลยทีเดียวแต่บางทีอ่ะ คนไทยเราอ่ะครับแบบพากย์ให้คนไทยฟังอ่ะผมเคยฟังจากที่น้าๆหรือพี่ๆนักพากย์เขาเคยพูดอยู่อ่ะไอ้เรื่องเกาะซาวนะครับอย่างเช่นแบบพากย์การ์ตูนญี่ปุ่นน่ะหลายๆคนเขาเกาะซาวได้อยู่แล้วครับนักพากย์หลายๆคนโหเก่งขนาดนั้นเขาเกาะได้อยู่แล้วแต่พอออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะฟังดูแปลกๆเขาก็เลยต้องปรับบริบทการออกเสียงเนี่ยให้มันเข้ากับการฟังของสไตล์แบบของไทยด้วยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวละครบาคุโกะเนาะ <laughs> อันนั้นง่าย ตัวยกตัวอย่างง่ายเลยตัวละครบาคุโกะที่แบบการออกเสียงแบบนั้นน่ะ ถ้านักพากย์ออกเสียงตามมันก็ออกได้เลยนะแต่สำเนียงและการพูดที่ได้มันจะแบบมันจะแปลกมากนะครับเขาก็เลยต้องพากย์ให้มันให้เข้ากับบริบทหูคนไทยด้วยว่าเราฟังตัวละครมันพูดมันก็คือมัน จะเรียกว่าอะไรให้มันดูเป็นธรรมชาติที่ ที่มนุษย์ชาวไทยเราพอจะพูดไหม <laughs> เพราะแบบคนไทยแล้วแบบ อย่างพวกตัวละครบางตัวเรายังรู้สึกว่ามันแปลกๆเลยแต่จริงๆแล้วคือเป็นการเกาะ sound ที่ดีมากนะอันนั้นคือ แม่งจะพูดยกตัวอย่างประโยคมาผมก็กลัวเดี๋ยวจะมองว่าไม่ดีผมไม่ได้จะบอกมันไม่ดีนะมันดีแบบดีมากๆเลยเขาเกาะ sound ได้เป๊ะเลยแต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเป็นแบบคนเราพูดมันก็จะ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีใครพูดเอ๊ะหรือพูดว่าผมก็ไม่ทันสมัยใหม่แล้วเลยเพราะว่าสมัยใหม่ขนาดดูในโฆษณายังแบบน่ารักขนาดเนี้ยจะปล่อยให้ดูหนังคนเดียวได้ไงอย่างนี้แล้วอะว่ะผมก็จะบอกว่าอย่างในหนังฝรั่งเนี่ยตัวละครฝรั่งมันลมเยอะไงมันก็จะเป็นแบบอะไรนะ จะพูดอะไรวะ ไอที่เขาพูดว่าไอในกัปตันน่ะที่บอกอะไรนะ พวกวากันดาอะไรส่งมา <laughs> ผมจำประโยคเต็มๆไม่ได้แล้วที่บอก ได้ยินว่าขนาดกระดาษห่อยังมาอะไรวะ ได้ยินว่าขนาดกระดาษห่อยังทำจากไวเบรเนียม มัน แต่เสียงแบบนี้ก็เคยได้ยินในหลายๆที่อยู่แต่ก็แค่รู้สึกว่า พอเกาะซาวเป๊ะแล้วอ่ะมันก็จะฟังดูแปลกๆไปนิดแต่นิดเดียวนิดเดียวนะเขาดีมากอยู่แล้วครับอันนั้นแต่แค่ผมแค่รู้สึกแบบอู้จักจี้ฮืออย่างเงี้ย มันจะรู้สึกจักจี้เหมือนตอนเวลาคุณจะพิมพ์ search หาตัวอย่างซูเปอร์แมนคุณพิมพ์เขาซูเปอร์แมนแล้วคุณลืมเปลี่ยนภาษาเมื่อกี้ผมถึงได้แบบอุ๊ยแล้วผมก็ตกใจไงเพราะผมเมื่อกี้ผมจะพิมพ์ซูเปอร์แมนตัวอย่างแล้วผมลืมเปลี่ยนภาษาแล้วผมพิมพ์ซุปปุ๊บแล้วกูตกใจแล้วกูพิมพ์อะไรลงไปวะอย่างเงี้ยเฉย กูลองพิมพ์ซูเปอร์ยังไม่ทันได้เปอร์เลยอ่ะมันเป็นคำแบบนั่นแหละ แล้วก็รู้สึกแบบตกใจ แจ็คกี้แบบผมช็อกจริงๆแล้วก็ฝากให้ทุกคนไปติดตาม <laughs> พอแล้ว ดังนั้นผมจะดูพากย์ไทยแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งก็คือ จะไปสนับสนุนภาพยนตร์ของผู้กำกับในตำนานนะครับแต่ว่า ถามนิดนึงฮะ เจมส์กัน <laughs> เจมส์กันเป็นผู้กำกับในตำนานนั่นเหรอวะ ทำไมนานไวจังขอโทษ <laughs> แต่ผมชอบไงผมชอบฟังมากผมก็เลยฟังบ่อยจนจำประโยคได้แล้วผมก็ เจมส์กันเป็นผู้กำกับในตำนานแล้วนะโอเคผมก็จะไปติดตามผลงานของผู้กำกับในตำนานอย่างแรกเลยผมฟันธงได้เลยทุกคนว่าหนังมันต้องสนุกมากแน่นอนนะครับด้วย ฝีมือของเจมส์กันนะครับแล้วก็อย่างที่เราดูในตัวอย่างเนี่ยซีนแอคชั่นหรืออะไรเนี่ยมันมีความเท่ความเจ๋งความว้าวอยู่นะแล้วมันจะมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของภาพยนตร์ของเจมส์กัน ดังนั้นผมคิดว่าในส่วนนี้เราคาดหวังได้เรื่องความสนุกของภาพยนตร์นะครับยิ่งคะแนนล่าสุดเห็นไหม คะแนนล่าสุดที่ออกมาเนี่ยฮะฝั่งนักวิจารณ์ก็ให้สูงฝั่งคนดูนี่ 96% เลยทีเดียวดังนั้นเรื่องตัวหนังเนี่ยครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ทีนี้ ความทุกข์ก็คงตกอยู่ที่ คนในประเทศแถบSoutheast Asia แล้วกันหรืออย่างในประเทศไทยนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าหนังก็สนุกมากครับแต่ผมแบบเฮ้ยขัดอะไรเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกแบบขัดอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองผมเชื่อว่ามันต้องมีอารมณ์แบบนั้นน่ะ ผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันฮะว่ามันจะเป็นยังไงอารมณ์ในการไปดูหนังพรุ่งนี้แต่ผมแค่ รู้สึกว่าผมแบบเป็นคนที่ชอบฟังเสียงพากย์ไทยยังไงผมก็คงจะดูพากย์ไทยนั่นแหละฮะถึงแม้ว่าผมจะเฮ้ยอย่างนั้นจริงๆผม เพราะว่าถ้าเลือกได้เนี่ยขอเสียงพี่คิมได้ไหมแต่มันก็เลือกไม่ได้ มันก็แบบแถมจะเลือกที่จะไม่สนับสนุนมันก็คงยากไปหน่อยอย่างน้อยก็อยากไปสนับสนุน หนังของเจมส์กันแล้วกันฮะ เพราะอย่างที่อันนี้เดี๋ยวผมจะเมาส์ให้ฟังนิดนึงนะว่าเรื่องการตลาดการใช้อินฟูหรือดาราพากย์เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ว่าแบบอันนี้สมมตินะสมมติเพราะอันนี้เหมือนเราเคยพูดใน live เนาะแต่ว่าไม่เคยเอาคลิปไปลงย้อนหลัง มันสมมุติว่า ทางฝั่งระดับสูงก็คุยกันแล้วกันแบบนี่แกคือว่าภาพยนตร์เนี่ยของแบบแนวซีรีส์เนี่ยอย่างหนังซูเปอร์ฮีโร่ของทางฝั่งค่ายเราเนี่ยรายได้มันไม่ค่อยจะปังเลยอะทำไงดีนี่ไงการตลาดแบบที่เขาใช้ดาราที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้ลองเอามาพากย์ดูไหมเนี่ย พอลงไปปุ๊บนี่เป็นไงไวรัลกระจายเลยรับรองมันต้องไปได้สวยแน่นอนปรากฏว่ารายได้ดีมาก อ่ะ สมมติว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นมันสนุกโคตรๆอยู่แล้วอ่ะยังไงคนก็ไปดูกันเยอะมากรายได้ดีมากก็จะแบบนี่ไงอุนะอุนะเห็นไหมไอ้พวงบอกแล้วการตลาดแบบนี้มันได้ผลมัน work ที่แล้วมัน work เห็นไหมการตลาดนี้ work มากเป็นไงรายได้ถล่มทลายจากที่ซบเซามาตั้งนานเนี่ยแก แต่ถ้าผลมันออกมาตรงกันข้ามคนแบบอีไม่เอาอี แล้วก็ไม่ยอมไปดูกันรายได้หนังน้อยเขาก็จะแบบเนี่ยเห็นไหมขนาดใช้การตลาดขนาดนี้ยังได้รายได้แค่นี้ถ้าเกิดไม่ใช้จะยับขนาดไหนอะคิดดูเห็นไหม <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นการบอยคอตเนี่ยแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันไม่มีการที่จะทำให้ <laughs> มันไม่มีการเลยทำให้การตลาดแบบนี้มันหมดไปไม่งั้นมันหมดไปตั้งแต่20 กว่าปีที่แล้วแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนตอนจบได้แม่งจะเป็นอย่างนี้เสมอ มันไม่มีทางที่แบบตายเพราะใช้การตลาดแบบนี้คนเลยไม่มาดูหรือเปล่าไม่มีทางมันจะ <laughs> ผลลัพธ์แม่งรู้กันอยู่แล้ว เนี่ยแบบอาจจะโปรโมทนี่ขนาดโปรโมทขนาดนี้เลยยังได้อย่างนี้แล้วนะอะไรเงี้ยอันนี้ผมสมมุตินะไม่ได้หมายถึงไอ้อย่างเคสอันนี้นะไอ้อย่างนี้ผมว่ารายได้ดีเพราะหนังมันสนุกของมันอยู่แล้วนะครับ และอาจจะมีส่วนของคนที่จะไปแบบไปดูน้องดาราที่กำลังเป็นกระแสอยู่หรืออะไรก็ว่าไปอะไรตรงส่วนเนี้ยบางคนอาจจะรู้สึกแบบเจ็บใจแค้นใจอะไรอย่างนั้นก็จริงอะแต่ก็ เราก็นะเราก็ทำใจ <laughs> ผมก็ทำใจเฉยๆเพราะว่าหนังมันสนุกอะผมอยากดู โอ้พรุ่งนี้แอร์เอเชียมี flight บินตรงเที่ยงครึ่งถึงมะนิลา 5 โมงเย็นนะครับค่าตั๋ว 10,000 ไปอย่างเดียวคุณต้องได้เป็นหัวแถวเลยนะผมเช็คแล้วครับผม รอบหนังที่กรุงโซลมาโจยที่มะนิลามันไม่มีพากย์ไทยครับผมจะไปติดตามพากย์ไทยที่ ลังสิสนะครับผม <laughs> ใกล้ๆก็บอกว่าอาจจะเป็นการตลาดหรือเปล่าครับเป็นการเบิ้ลค่าตั๋วเพราะว่าคนไปดูพากย์ไทยแล้วก็ไปดูซาวด์แทร็กด้วยว่ะมันได้2ต่อเลยบางคนอาจจะแบบดูพากย์ไทยแล้วจบ หรือบางคนอาจจะดูซาวด์แทร็กแล้วจบแต่นี่กลายเป็นว่าคนไปดูซาวด์แทร็กแล้วแบบ ไอ้พากย์ไทยที่เขาว่ากันเนี่ยมันจะเป็นยังไงสิเนี่ยแล้วก็ลองไปดูกันแล้วก็ซูเปอร์แมนเป็นอย่างนี้นี่เองฉัน ก็เป็นซูเปอร์แมนเหมือนกับทุกคน ฉันใส่กางเกงในสีแดงเป็น ก็ว่ะเขาบอกเห็นพากย์ไทยตัว300เลยนะฮะ อะไรนะ แล้วซาวด์แทร็กถูกกว่าเหรอ ไม่เป็นไรครับ ยังผมจะพยายามไปดู Day One นะแล้วก็จะอาจจะมีการพูดถึงว่ามันสนุกมากสนุกน้อยแต่ว่าจุดสำคัญอาจจะยังไม่พูดถึงแต่ว่าสิ่งที่จะพูดถึงก็คงจะต้องพูดถึงเสียงพากย์ไทยนะครับเนี่ย ผมว่า ก็แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าในอนาคตเขาจะเอายังไงต่อในเมื่อหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันเป็นหนังที่มันเหมือนจะทำเป็นจักรด้วยความที่อันเนี้ยทุกคนแล้วกูจะชี้จอทำไมวะแล้วด้วยความที่อันเนี้ยมันเป็น หนังที่แบบแฟนๆซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง DC ก็เฝ้ารอมานานเพราะนี่เขา reboot reset จักรวาลใหม่กำลังจะเปิดจักรวาลอย่างยิ่งใหญ่ด้วย Superman Legacy แล้วมันจะต้องสนุกแน่นอนแล้วปรากฏว่าก็สนุกแน่นอนด้วยเห็นไหมแต่ปรากฏว่ามันมีจุดจุดหนึ่งที่เพลลงไปกลางเสื้อกาวสีขาวขนาดใหญ่เหมือนคุณเอามะเขือเทศเฟี้ยงไป ใส่หลังเสื้อกาวแล้วมะเขือเทศอันนั้นก็ละลายออกมาเป็นตัวหนังสือว่าเสียงพากย์ก็ไม่ได้แย่นะโอเค <laughs> ก็ดีนะเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าไม่ จักรวาลดีซี เนี่ยผมไม่แปลกใจว่าหลายๆคนจะรู้สึกเสียใจอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันควรจะเปิด ด้วยสิ่งที่แบบดีแล้วมันรู้สึกดี 100% นะผมก็รู้สึกว่ามันน่าเห็นใจมากจริงๆครับเรื่องนี้มันเป็นโศกนาฏกรรมแห่งวงการ ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ไทยเรื่องนึงเหมือนกันสำหรับคนที่เขาต้องการที่จะแบบดูอย่างมีความสุขเปิดจักรวาลอย่างมีความสุขอะไรเงี้ย ที่สำคัญถ้าเขาเป็นดีลยาวนี่ว้าวเลยนะฮะเสียงซูเปอร์แมนจะเป็นเสียงนี้ตลอดไป คุณก็จะแบบว่าเอาใจช่วยให้การพากย์พัฒนาขึ้นไป เรื่อยๆใช่ไหมซึ่งผมว่าการพากย์เนี่ยเขาพากย์ดีอยู่แล้วครับมันดีในมาตรฐานของดาราดังนั้นจุดสูงสุดของการพากย์ ในส่วนของดารามันก็คือจะเป็นพากย์ดาราแบบดาราที่พากย์ได้ดีมากแล้วดาราที่พากย์ได้ดีมากก็จะเป็นสำเนียงแบบดาราซึ่งผมรู้สึกว่า มันก็ดีนะมันก็แค่นั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปตลอด แต่ก็ไม่รู้ไงฮะอันนี้อาจจะใช้แบบแค่อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าเรายกตัวอย่างอย่างภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เนาะ Fantastic Four สมัยก่อนนู้นนะฮะเขาจะเปลี่ยนดาราทั้งเซตพออีกภาคนึงก็จะเปลี่ยนดาราทั้งเซตมันไม่ได้ continue กันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าอย่างภาพยนตร์บางเรื่องเนี้ย ก็จะเป็นแบบดารา อย่างของแม้แต่ภาพยนตร์ ในตำนานอย่าง ภาพยนตร์ในตำนานของผู้กำกับในตำนาน อย่างแบทแมน Dark Knight เนี่ยเราก็ต้องเป็นเสียงดารามาตั้ง2ภาคแล้วอันนั้นก็เป็นดาราที่คนชมทั้งประเทศว่าพากย์ดีมากนะครับแต่ในที่สุดภาค3ก็เปลี่ยนเป็นเสียงนักพากย์ที่เราชื่นชอบ กันซึ่งบางคนก็ยังเนี่ยบางคนยังตามมาหลอกหลอนผมอยู่ในแชทเลยว่าผมว่าผมชอบเสียงดารามากกว่าเสียงนักพากย์ครับครับผมครับครับ ครับผมครับก็ ดีแล้วครับดีแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นแหละ ผมก็เลยว่าอันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเสียงพากย์มั้งนะครับนี่ ผมจะตอบรับความสำเร็จด้วยความพยายามคนบอกฮะอ๋อ อันนั้นยังไม่ได้ดูฮะเดี๋ยวผมจะลองไปดูเห็นมีคนทำเป็นแฮชแท็กอยู่นะว่าอะไรนะผมได้รับความสำเร็จมามากขนาดนี้ผมจะตอบแทนความสำเร็จนั้นด้วยความที่ผมจะพยายามเฮ้ย บางคนมันก็มีการลัดขั้นเหมือนกันนะเราสามารถฉีกขา180องศาแล้วขึ้นก้าวขึ้นไปบนดาดฟ้าเลย แล้วค่อยผ่านขั้นอื่นต่อมา <laughs> ประสบความสำเร็จแล้ว <laughs> แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยพยายามนี้ใช่ไหมมันก็ได้ไหมมันก็ได้มั้ง คนเราก็เกิดมาไม่เท่ากันอยู่แล้วลีลีวินเลนเคยพูดเอาไว้เพราะว่าอย่างลีลีวินเลนเนี่ยเคยเขาเกิดมาเขาก็อัจฉริยะเลยถูกไหมเขาสร้าง AI ที่เป็นคนเดิน หล่อลงเบื้อยออกมาอะไรแบบนั้นได้เลยโดยที่โทนี่สตาร์คต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับ ผมก็แบบนั้นแหละคนเรามันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นก็ คุยเล่นกันสนุกๆในส่วนของอันนี้นะครับก็ น่าจะประมาณนี้แล้วกันฮะอันนี้แค่แบบว่าเหมือนเราไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เป็นคลิปลงในช่องบ้างเลยอันนี้ลงให้คุณผู้ชมได้ฟังเล่นๆกันมีคำพูดคำจา ไหนที่มันรู้สึกแบบไม่โอเคหรือเสียมารยาทยังไงขออภัยนะครับไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรืออะไรเลยแค่อยากจะเมาส์กันสนุกๆเพราะว่าผมอะแค่ได้พูดถึงบทเป็นซูเปอร์แมนบทในตำนานขนาดนี้ผมก็เป็นเกียรติมากอยู่แล้วแต่ว่านอกจากที่ได้นั่ง ฟังเขาพากย์เสียงแล้วอะ ผมไม่นึกว่ามันจะนำสู่โอกาสที่เราจะได้เห็นคนชวนเราบินไปมะนิลาไปเจอผู้กำกับในตำนานได้เจอเดวิดคอนสเวตได้เจอ cast จริงๆและได้ไปดูเขาสัมภาษณ์กับเขาคุยกับเขาตัวๆเลยครับ ผมที่ได้นั่งอยู่บนหน้าจอเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมากผมช็อกจริงๆแล้วก็ฝากให้ทุกคนไปติดตามแล้วก็ไปดูกันที่มะนิลาและให้เขาเอาคลิปในมะนิลาที่เขาสัมภาษณ์ลงให้พวกเราดูด้วยนะครับโอเคนะครับผม